ครับตอนนี้เรามาที่โรงเกลือสระบุรีนะครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
มาซื้อ
เท้าน้องจะถึง
จักรยานนะครับ
เอา
ราคา1,000 กว่าบาทเนาะ
จ้า1,500
แล้วแบบสีม่วงๆนั่นเหรอพี่
สีม่วงม่วงอันนั้น1,800
1,800ใช่ไหม
จ้า
เดียวพี่
นี่1,800พวกนี้กลุ่มนี้ก็2,000อันนี้ก็1,500เหมือนกันนะ
เนี่ย
ก็สวยอยู่นะครับ
จักรยานรุ่น
รถดุกดิกไหมคะ
กลุ่มนี้2,000นะครับพับได้นะครับ1,900พับได้ พี่ทิพย์ชอบสีน้ำเงินครับเขาจองมาจากบ้านละ <laughs> เสือภูเขา
จ้า
อันนี้ก็สวยอยู่นะของผู้ใหญ่มีดิสเบรกด้วยเท่าไหร่ของผู้ใหญ่นี่ครับพี่
อันนี้2,500อันนี้3,500
อ๋อ2,500 3,500
เพิกมา
โอเคสวยดี
หนูจะเลือกเอาแบบไหนล่ะ
พึก สีม่วงกันนะพึกพอว่ามีตะกร้าด้วยเอาไหมลูก ใส่กระเป๋านักเรียนด้วยนะสีม่วง
แล้วทำไมหนูเข้าได้อ่ะ
น้องตัวเล็ก นี่นะครับ1,900เนาะพี่เนาะ
จ้า
สวยๆเลย1,900นะครับ
แบบนี้ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้1,800
อันนี้แหละลูกนี่
อันนี้อ่ะ
ชอบไหม
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาของผู้หญิง ครับ
สีแดงขวดน้ำไหมถ้าไม่มีสีดำงั้นเอาสีแดง
ยังไงดำแดง
นี่ไงลูกดำแดง
นั่นไงลูกนั่นไงดำแดงไงลูก
เหมือนกับพี่พีชเลย
ไหนดำแดงนี่เหรอ
นั่นไง
อีออกไหมล่ะ
แล้วหนูจะขาถึงปะล่ะ
ถึงนี่ลูกถึง
ดูลมเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ถึงมันเอา
ครับ สุดยอดครับร้านนี้ครับมาเลยนะครับเพื่อนๆที่ตลาดโรงเกลือสระบุรีนะครับ
ไม่ขึ้นอ่ะ
ถ้าใครต้องการจักรยานให้ลูกให้หลานหรือจะไปปั่นเอง
อะไรลูก
นะครับมาที่นี่นะครับ ชื่อร้านอะไรพี่ชื่อร้านอะไร
คือฟ้าใส
ร้านฟ้าใสนะครับ
ตะวัน จ้ะ
ตลาดโรงเกลือสระบุรีมีทั้ง ตั้งแต่ของเด็กนะครับ
จ้ะมีรถไฟฟ้าอะไรก็มี
ของเด็กรถไฟฟ้าก็มีนะครับ
กี่บาทไฟฟ้า
คนขายใจดีนะครับพี่ฟ้าใสเขาลดราคาให้นะครับวันนี้เราจะมาจัดทั้ง2 คันเลย
จ้า
นะครับให้ลูกๆเดี๋ยวคราวหน้าพ่อแม่จะมาซื้อ
วันนี้ขึ้นได้อ่ะ
<laughs> นะครับ
เอาดูลองดูดิ
สีสันสวยงามรถไฟฟ้าเยอะแยะครับข้างในเพื่อน
ไปดูดิ
ๆนะครับแล้วเด็กเล็กก็มีนะครับ จักรยานเด็กเล็กก็มีนะครับเด็กเล็กก็มี นู่นข้างในเป็นรถไฟฟ้าคันละ 2-3 พัน
รถมีแบตพอ
ใช้แบตไฟฟ้านะครับ
ได้รถไฟฟ้ารถมีแบต
รถมีแบตใช้แบตไฟฟ้านี่ครับ คันละ3,000นะครับ เด็กๆเล่นสนุกเลยนะครับ นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับแบบไฟฟ้า สวยครับสวย นี่ครับ ที่ร้านฟ้าใสนะครับ ตลาดโรงเกลือนะครับนี่
แบบพับได้ดีกว่าแม่เอาสีดำเอาแบบพับได้
นี่ครับ เด็กๆก็เลือกไปแล้วครับคนละคันนะครับ นี่ของเด็กเล็กก็มีเยอะนะครับ แวะมาหาซื้อหาชมได้นะครับ ที่ตลาดโรงเกลือนะครับสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีแดง
ไอ้ไหน ที่เป็นทาง ก็คงไม่เจอ นี่
ครับตอนนี้น้องพริกก็ได้จักรยานแล้วนะครับเดี๋ยวน้องพึกกำลังปรับแต่งอยู่นะครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ สุดยอดครับ จักรยานแบบพับได้นะครับ
แล้วก็ต้องเดินตาม
โอ้ปั่น <laughs> น้องก็ยังเลือกอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เด็กๆก็ได้จักรยานถูกใจไปแล้วครับ คนละคันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ร้านฟ้าใสนะครับ ที่ตลาดโรงเกลือสระบุรีมาซื้อหาจักรยานได้นะครับ มีหลายแบบผู้ใหญ่ก็มีนะครับ เด็กก็มี เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย
ใช่